4 10 15 แล้วก็ 60 ให้ทายครับว่า 4 เลขนี้คืออะไร คำตอบคือมันคือผลตอบแทนเฉลี่ย ย้อนหลัง 10 ปีที่ผ่านมาของ 4 ทรัพย์สินครับ นั่นก็คือทองคำอยู่ที่ 4% S&P 500 อยู่ที่ 10%นะครับ NASDAQ 100 อยู่ที่ 15%และ Bitcoin อยู่ที่ 60%เรามาลองเอา 4 เลขนี้มาคำนวณดูครับ ช่วยกันจำนะครับ 4 10 15 แล้วก็ 60%โดยเราเนี่ยจะลงทุนที่ 10,000 บาท ยาวนาน 20 ปี ผลตอบแทนไม่เท่ากัน เราก็เอาตัวเลขมากรอกนะครับ เงินเริ่มต้น 10,000 บาท ลงทุนยาวนาน 20 ปี หรือว่า 240 เดือน ผลตอบแทน 4%ออกมาเท่ากับ จากเงิน 10,000 นะครับ จะกลายเป็น 21,000 บาทครับ ไม่เลวเลย ต่อมาเราจะลองที่ 10%นะครับ ออกมาเท่ากับ เพิ่มขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ ต่อมาลองที่ 15%นะครับ ออกมาเท่ากับ กลายเป็น 160,000 บาทครับ ทีนี้มาลองที่ 60%บ้างนะครับ มันจะออกมาเท่ากับ 120 ล้านบาทครับ ได้ยินไม่ผิดครับ เงินลงทุนของคุณคือ 10,000 บาทนะครับ ผ่านไป 20 ปี 60%ทบต้นจะเท่ากับ 120 ล้านบาทครับ ผลตอบแทนในอดีตไม่ได้การันตีผลตอบแทนในอนาคตนะครับ และผลตอบแทนยิ่งสูง ความเสี่ยงยิ่งสูง ความรู้คุณก็ต้องยิ่งสูงด้วยเช่นเดียวกันครับ และต้องอย่าลืมว่าไม่ได้มีแค่บิตคอยน์ครับ 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยบิตคอยน์กำไรอยู่ที่ประมาณ 150%นะครับ Ethereum ประมาณ 60% Solana ประมาณ 320% BNB ประมาณ 160% Dogecoin อยู่ที่ประมาณ 333% จริงอยู่ครับว่าคริปโตเคอเรนซีนั้นให้ผลตอบแทนที่สูงมากนะครับ แต่ว่าความเสี่ยงก็สูงด้วยเช่นเดียวกัน คุณต้องมีความรู้ที่เยอะครับ คุณต้องเข้าใจครับว่า Bitcoin Ethereum USDT Solana BNB XRP Doge และอื่นๆเนี่ยต่างกันยังไง เพราะมันมีเยอะมากครับ และถ้าคุณเนี่ยอยากจะเรียนรู้ขึ้น อยากจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ คุณจะเหมาะมากกับคอร์สออนไลน์ที่มีชื่อว่า มือใหม่กำไรในคริปโตรุ่นที่ 4 ครับ เราจะเรียนกันช่วงมกราคม 2025 นะครับ ความยาวถึง 480 นาทีด้วยกันครับ เป็นการเรียนออนไลน์ครับ เรียนจากที่ไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ ดูย้อนหลังได้ครับ สนใจติดต่อขอราคาพิเศษได้ที่ Line @paulonlineclass อีกทีนะครับ Line @paulonlineclass แล้วไว้เจอกันในคลาสครับ